ไฮสวัสดีครับ อยู่ในช่องชาตรีกินแซ่บนะครับ วันนี้เราก็จะมากินของแซ่บๆกันเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้เป็นเมนูขนมหวานนะ ขนมที่ผมลองกินลองทานแล้วก็อร่อยแล้วติดใจมากๆเลยครับ แล้วก็ สามารถรองท้องระหว่างวันได้เลยนะ ถ้าใครหิวเนาะหรือว่าในตู้เย็นไม่มีอะไรกินเงี้ย หยิบขนมมาห่อเดียวอ่ะ อิ่มไปถึงเย็นแน่นอนเลยครับ ที่สำคัญนะครับยังดีต่อสุขภาพด้วยครับ เพราะว่ามีเมล็ดธัญพืชมากมายเลยนะ มีทั้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวหอมมะลิ มีทั้งแคนเบอร์รี่ แล้วก็มีแอลมอนด์ด้วยครับ นี่เป็นแอลมอนด์เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย ไม่เป็นแอลมอนด์ผงเลยนะ เป็นแอลมอนด์ชิ้นๆให้เราเห็นกระจะเลยนะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ มีงาดำแล้วก็มีน้ำผึ้งแท้ๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่าครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนแบบ ASMR เช่นเดิมนะคะ เมื่อกี้ผมชิมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกรสชาติก่อนจะกินต่อยาวๆนะ รสชาติก็รสชาติจะกรอบๆครับ แน่นอนกรอบอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อบกรอบนะครับ แล้วก็มีข้าวหอมมะลิด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ความมันจากถั่วนะครับ นี่ตระกูลถั่วแอลมอนด์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็มีความเปรี้ยวของแคนเบอรี่ด้วยนะครับเนาะก็จะมีความตัดเปรี้ยวอมหวานกันอร่อย แล้วก็ได้กลิ่นหอมของน้ำ หอมน้ำผึ้งมาก หลังจากที่เรากินไปหมดแล้วนะครับ ก็อร่อยมากๆเนาะหลังจากที่ผมได้คิดนะครับว่าขนมคำว่าเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ยทุกคนมันต้องคิดว่าแบบรสชาติต้องจืดแน่ๆแต่อันเนี้ยไม่จืดเลยเหมือนขนมปกตินะครับ เพราะว่าได้ความหวานจากน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งก็ไม่อ้วนนะเพราะว่าได้ความหวานธรรมชาตินะครับ แล้วก็ เศษที่เหลือเนี้ยรู้ไหมผมจะเอาไปทำอะไรอ่ะอันนี้คือเด็ดมากเลยนะผมจะเอาไปใส่นมครับกินกับนมกินกับนมช็อกโกแลตหรือว่ากินกับช็อกโกแลตร้อนนะอร่อยมากๆเลยนะครับเนี่ยเศษเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็อีกห่อนึงผมจะเอาไว้ให้พี่สาวชิมนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาบอกของอร่อยอร่อยที่มันมีติดบ้านนะครับต้องมีติดบ้านเลยเนาะถ้าใครสนใจอยากจะลองชิมมันผมก็ add ไลน์นี่ไปเลยครับ add ไลน์ add อะไรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ตรงข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวก็ไปตาม add กันนะครับแล้วก็ คลิปนี้อาจจะผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะทัน โปรพิเศษหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าบอกว่ามาจากช่องชาตรีกินแซ่บเขาจะมีเขาบอกว่าจะมีส่วนลดมาให้นะครับเนาะก็ลองดูนะครับเผื่อได้ส่วนลดอะไรกันนะครับหรือว่าถ้าไม่ได้ก็ซื้อไว้ครับคุ้มแน่นอนครับอร่อยแล้วก็เพื่อสุขภาพด้วยนะเนาะสำหรับคนที่รักสุขภาพแล้วก็น้องๆที่ รสชาติเนี้ยคือเด็กๆกินได้เลยอะเด็กๆชอบเลยเหมือนคอนเฟกเหมือนอะไรเงี้ยครับอร่อยหอมหวานเปรี้ยวมีครบรสนะครับรสทุกรสมีหมดเลยแล้วก็น่าจะชอบนะครับผมยังชอบเลย สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไปติดตามรอชมคลิปต่อไปของผมนะครับและที่สำคัญอย่าลืม ไอ จี ของผมด้วยนะครับอย่าลืม ไอ จี นะย้ำอย่าลืม ไอ จี นะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณหกร้อยกว่าแล้วนะครับเนาะก็ฝากกันหน่อยนะครับอีกช่องทางนึงเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่